แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะไม้ครับ ผู้อำนวยการกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานั้นได้รับความไว้วางใจปัญหาทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคมครับ 2476 ครับ ณ ตอนนี้ก็ 90 ปีแล้วครับ ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 2,984 คนครับ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 208 คน ทักษะมีวินัยตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมในปัจจุบันและก็อนาคตครับ ของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราและอาชีวศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเราได้บูรณาการ ลดปัญหาทะเลาะวิวาทจนบังเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในระดับหนึ่งครับ ณ วันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านดร.สุริยามาทิ้งครับท่านศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้กรุณาให้ความสำคัญนะครับในการที่จะร่วมกันเพื่อให้เกิดโครงการเหล่านี้นะครับ
นักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราขอกราบเรียนเชิญท่านขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่า
ฉะเชิงเทรา นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ในนามผู้แทนผู้บริหารหน่วยงานท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU อันจะช่วยในการป้องกันและแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราในระยะเร่งด่วนและระยะยาว 5. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมให้นักเรียนและนักศึกษา ปรับทัศนคติทำความดีมีจิตอาสาเสียสละช่วยเหลือบริการประชาชนและสังคม 27 หน่วยงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดการดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU
ครับท่านดร.สุริยามาทิ้งนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัด ก็ปัญหาเรื่องของนักเรียนตีกันนักเรียนทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาคณาจารย์ต่างๆดูแลอยู่แล้วแต่ด้วยความว่าเราเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดเป็นผู้ว่าการจังหวัดส่วนราชการต่างๆในพื้นที่น้องๆนักเรียนในพื้นที่ ก็ต้องมาช่วยกันพูดคุยดูแลนะครับหาข้อตกลงร่วมกันเป็นแนวทางเดียวกันในการที่จะป้องปรามในการแก้ไขปัญหาเพราะว่าเรื่องของ เยาวชนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในอนาคตเยาวชนก็จะเป็นผู้ใหญ่ของจังหวัดนั้นๆอาจจะมีการทะเลาะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบกติกานะครับผมเชื่อว่าการร่วมมือลงนาม MOU ในวันนี้ก็จะเป็นแนวทางนักศึกษาก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนนะครับผมว่าถ้าเราได้สามารถแก้ไขปัญหากระทบกระทั่งมันเรื่องธรรมดาผัวเมียยังมีทะเลาะกันเลยครับนักเรียนพูดคุยกันแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรเพราะท่านทะเลาะกันทีอย่างที่เผ่านมาภาคของการค้าการขายการลงทุน ภาคของจังหวัดคนมองเข้ามาเอ๊ะจังหวัดนี้เขาจะมาลงทุนเขาจะมาทำกิจการต่างๆเอ้ยมีปัญหาเรื่องนักเรียนตีกันไม่มีการกระทบกระทั่งกันอย่างที่บอกกระทบเรื่องการค้าขายตำรวจก็ต้องมาทำหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องมารับท่านไปทำแผลทำดูแลนะครับส่วนราชการอื่นๆก็ต้องเข้าไปดูแลท่านนะครับไม่ติดนะครับ ในเรื่องของการค้าขายลงทุนงบประมาณเอาไปลงส่งเสริมเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทุนการค้าการขายต่างๆจะดีกว่านะครับผมเชื่อว่า MOU เนี่ยเป็นความเห็นของทางผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับในทางภาคของการศึกษาด้วยทางภาคฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจทางฝ่ายความมั่นคงซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราเมื่อเกิดเหตุแล้วก็จะตามระเบียบที่ทางคุณครูได้ ให้คำแนะนำไว้นะครับหาในการปฏิบัติยังไงก็ประสานทางจังหวัดได้นะครับผมเชื่อว่ามันก็คงต้องมีอย่างที่ผมบอกแล้วผัวเมียยังทะเลาะกันเลยครับนักเรียนมาจากฉะเชิงเทรานะครับที่ได้เป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็ได้เป็นตัวหลักในการที่จะพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับการดำเนินการ จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้สื่อมากันเยอะมากนะคะในส่วนของการ
ประมาณนี้ ไม่ต้องคิดมากครับ
ค่ะก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ ปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจะต้องลดน้อยลงนะคะ เนื่องจากเราได้มีการบันทึกลงนาม
การช่วยกันเฝ้าระวัง และติดตามดูแลความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดอย่างใกล้ชิดและกวดขันนักเรียนนักศึกษาให้อยู่ในระเบียบของสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรายังได้มีการแต่งตั้งครูเวรประจำวัน เพื่อให้ข้อมูลข่าวสาร และอบรมบ่มนิสัย แก่นักเรียนนักศึกษา หน้าเสาธงทุกๆเช้า เพื่อปลูกฝังนักเรียนนักศึกษาให้เป็นคนดี มีวินัย และคุณธรรมวิชาการ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมานะครับหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ได้ดำเนินการแล้วนะทางฝ่ายตำรวจเองทางฝ่ายทหารเองก็ได้ลงไปพูดคุยกับทางผู้บริหารสถานศึกษานะครับในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนเวลาเรื่องของหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็ได้ดำเนินการแล้ว วันนี้เป็นการลงนาม MOU นะครับก็เป็นการ เหมือนกับการมาทำข้อตกลงในสถานศึกษาทุกๆสถาบันนะครับต้องร่วมกันนะครับไม่ใช่ที่หนึ่งทำอีกที่หนึ่งไม่ทำมันก็คงไม่เกิดผลนะครับวันนี้ก็จะเป็นการวางแนวทางร่วมกันในการถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตเราจะได้มีข้อตกลงว่าเมื่อเกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้แล้วจะแก้ไขป้องกันหรือว่าป้องปรามอย่างไรครับ
จะลงนามร่วมกันแล้วเนี่ยเรามีวิธีการดำเนินการยังไงครับ
ก็เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกันสถานศึกษาที่ปฏิบัติตาม ก็จะมีมาตรการนะครับถ้าไม่ปฏิบัติการก็มีมาตรการเหมือนกันถ้าหลายครั้งแล้วปัจจัยที่เกิดหรือเหตุที่เกิดมันมีเกิดขึ้นแล้วผู้บริหารศึกษาเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยนักเรียนก็ต้องรับผิดชอบด้วยก็อาจจะต้องมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับไม่อาจจะต้องมีการสั่งหยุดพักเรียนหรือสั่งเปลี่ยนรูปแบบการเรียนหรืออาจจะต้องดำเนินการระดับที่สูงขึ้นครับ
เห็นสถิติการก่อเหตุเราพอทราบแล้วว่าสถาบันไหนเป็นผู้ก่อเหตุหรือว่าเข้ามาดำเนินการอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ก็มีข้อมูลอยู่ฮะแต่อย่าให้พูดเลยนะครับเพราะว่าทุกที่อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับปัญหาเรื่องนักเรียนตีกันในโรงเรียนเนี่ยตีกันอยู่แล้วมันก็ทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อทะเลาะกันแล้วก็ต้องพูดคุยกันเอาอยู่ในกรอบกติกานะครับผมเชื่อว่าอย่าให้ที่ถึงกับเอ่ยว่าของสถาบันไหนเลยนะครับเราก็มีข้อมูลอยู่ครับ